สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปไหนกัน วันนี้มาแต่เช้าเลยบอกเลย เพราะว่าวันนี้มี Ichiban Kuji นะคะ ก็คือครั้งก่อนอะเราพลาดใช่ไหม <laughs> เพราะว่าเราแบบว่า
เขาเล่นเริ่ม9โมงเรามากันกี่โมงนะวันนั้น
ก็ โอ้ยตอนนั้น10 โมงกว่าปะ
11มาเที่ยงเลย
11 ด้วยซ้ำ
ไม่เล่น
ซึ่งตอนนั้นก็คือหมดเกลี้ยง ครั้งนี้ร้านเปิด9 โมงนะคะ เราก็เลยมากันตั้งแต่8 โมงค่ะ 1 ชั่ว่โมง
ใช
เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับไปบ้าง เย่พี่ตุนีคะสัมภาษณ์ค่ะ เราเข้ามาอยู่ในร้านเขาแล้วนะคะ
ตื่นเต้นมากจะได้ไม่ได้เนี่ยเราได้คิวที่3นะ3กับ4
3-4 เพราะว่าคนนั้นน่าจะ2 คิว2 คน
เขา10ว่ะโอ้โหคนหนึ่งได้ 10ครั้งอ่ะทำไงดีคน
จริงปะเนี่ย ก็10 <laughs> ตัง
10นะ
ก็ได้นะ
มาเอาโจเซงครั้งแรกก็เอาหน่อๆเอาคนละ10ครั้งหน่อ
อ่ะลองดู อีก1 คิวก็จะถึงพี่ตุนีแล้วนะคะ
ๆอยากได้ฟิกเกอร์ตัวเล็กด้วย
2 คนนี้เป็น2 คนแรกค่ะ
สองคนแรกคนหนึ่งก็กำลังเล่นอยู่
อันนี้ก็คือ1 คน10 ครั้งนะคะ ได้มากสุด10 ครั้งลืมเออเอ๊ะ
よかったです。
ควรจะเลือกยังไงดี
จับเลยอ๋อล่างๆก็ได้กลางๆก็ได้10ใบ
สีมีผลไหม ไม่มี
ไม่มีสีเดียวกัน
มือสั่น คือนี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะ
ได้ดี
ได้อะไรบ้างเนี่ย ไม่ได้รู้เรื่องกับเขาเลย โอ้
ทันจิโร่ よかった。よかった。
えー、
今日は揃いましたね。
はい、そうですよね。当たり。
でも韓国が初めて
初めてです。
やったんですけど、
今回。
おー、2つがもらいました。
อยากได้ mini figure ไม่ใช่อะไร เนี่ยอยากได้จีบโอ้ยหัวใจจะวายแล้ว
いやー、ไม่เป็นไร やったー。
はい。あ、やったー。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
ใช่ใช่ใช่
こっちとこっち。
しのぶさん柄と、今手に持ってるのかな、これが。
あ、はい。
これですね。
そうです。
これの2 枚。はい。あと、キャンバスボードが2つ。これはこの中から好きなデザイン選べますよ。
はい。
あ、はい。
みんな引いたらいい。
งั้นเราต้องเอาอันที่มีตัวที่เราชอบ はい。
B 賞2つですね。あと G 賞、チョコネット Figure。これの箱から3つですね。
ミス
はい。
ได้ใครก็ไม่รู้
と、あと F 賞の新キャララバーストラップが1つですね。
はい。
はい。あと A 賞2つですね。
อืม
エコバッグに入ります。
โอ้ได้น้องเน่
今、こちらですね。ありがとうございます。
โอ้โหวันนี้แบบจะบอกว่า
โคลีแบบโชคดีมากเลย
เป็นคนที่ชอบแบบว่าดวงว่าได้ของซ้ำนะ พี่ตัวนี้ได้
ใช่พี่ก็ได้
อ่า
Nezuko แล้วโค
พี่ได้เนซุโกะของพี่แล้วมือยังสั่นไม่หายเลย
ดีใจมากเลยทีนี้
<laughs> ตื่นเต้นมาก
ได้ Nezuko จริงๆด้วย
เย้ สวยมาก
น้องน่ารักมากเลยเห็นไหม
สวยมากนะ
วันนี้เหมือนใส่สีชมพูมาเอาใจน้องน้องก็มาหาจริงๆด้วย
ทุกอย่างเป็นแบบ
อันนี้ครั้งแรกที่เล่น
ชมพู
ใช่
ถือเคล็ด
ครั้งแรกที่เล่นอิจิบังคุจิเราโชคดีมากนะโคลิคุ้มมากเลยวันนี้โอเคคุ้มแล้ววันนี้เอาไปขายต่อ
ไอ
เอาอื่นไปขายต่อนะ
เอาอันที่เราไม่ชอบใช่
แต่อันนี้ด้วยนี่วันนี้เรามาเล่นอันนี้กันอันนี้เรามาถ่ายตอนที่เราออกแล้วนะนี่ไงที่เราจะมี mini figure อันนี้แหละอิจิบังคุจินี่โคลิได้อันนี้2อันไอพี่ได้อันนี้อันหนึ่งอยากได้กิยูแต่กิยูไม่มาค่ะ
หนึ่งอัน นั่นน่ะใช่
3ครั้ง
3 ครั้ง เย่ไปกินข้าวดีกว่า
ไปเสียยานะคะมารีวิวกันของรางวัลทั้งหมดนี่รางวัลใหญ่ตั้งใจที่อยากจะได้น้องวันนี้ก็ได้น้องสมใจ
อืม
จะทำคลิปรีวิวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็นี่ได้มาแล้วค่ะ
โอเมเดโต
จากนั้นก็เป็นพวกนี้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆ อันนี้เป็น strap line up ก็มีตามนี้เนาะแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้ใคร อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็น mini campus board ก็เหมือนเป็นอันโชว์ตั้งโชว์เลย เลือกของพี่น้องทันกับน้องนี้มา แล้วก็เป็นผ้าเช็ดหน้า อันนี้เลือกลายของบ้านผีเสื้อ
อืม
เพราะว่าลายมันทั้งหมดมันมีของ Shinobu ของคานาเอะแล้วก็
อืม
คานาโอะด้วย
อืม
อีกลายหนึ่งก็คือเป็นลาย นี้ลายฝักดาบ
อ่า
ลายฝักดาบของ แก๊งพระเอกมั้ง
ทุกคน มีเออใช่
ใช่ใช่ มี 6 คน
เห็น เห็นน้องจมูกหมูอะ
ด้วยนี่อุ้ยแต่จริงๆตัวนี้อยากได้ลายนี้มากแต่มันหมดเลยอยากได้ลายของฮาชิระ
เออใช่เมื่อกี้หมด
คนข้างหน้าเอาไปหมด
สงสารอะดวงแบบ
มาเรามาแกะอันนี้กันเรามาลุ้นกันตัวแรก กันตัวแรกได้ใคร
แทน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 
หนึ่งสองสาม
ปึ้ง
เขาชื่ออะไรนะ
เออจำชื่อเขาไม่ได้แล้วว่าโทโมยะมะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรสักอย่างอีกหนึ่งตัว ยูชิโร่
อืม
ยูชิโร่คุง
ซึ่ง จำชื่อคนไม่ได้ <laughs> อ๋อต้องบอกสถานที่นะคะเราอยู่ที่ร้านอาหารนะคะตอนนี้
ไซเซเรียเหมือนเดิมจ้ะ
ไซเซเรีย
หนึ่งสองสาม
ต้อง เอ้ย
เซนิสึก็มา
มาและจ้า อ่า
เนซุโกะ
และร้านที่เราไปจับก็อยู่ตรงนั้นเองนะคะเสื่อไทยอะ
สุทยะ
<laughs> ต่อไป
หนึ่งสองสาม
สองสามปึ๊บ
ไอ้คู่กันด้วยทามาโยซัง
อ้า ว ตายแล้ว
เห็นไหมทามาโยซังต้องออกมากับยูชิโร่เสมอคู่กันเพราะเขาอยู่ด้วยกัน
ทำไม ต้องมาคู่กัน <laughs> เพราะเราคู่กันนะคะ
อันนี้นะพอเราคู่กัน
เรามาลุ้นที่ figure ดีกว่า <laughs>
ขอร้องละขอร้องละ
figure นี่คือแบบว่าครบทุกตัวเลยนะมีทุก
ใช่
ทุกตัวละครเลยปะ
ตัวละครหลักมีฮาชิระ9 คนแล้วก็ตัวแก๊งพระเอกอีก 4
แล้วก็ แก๊งสี่
ครบเลย อันนี้ไม่อยากพูดเลยว่าอันนี้มันจะมีคนที่แบบมาหาตลอดอยู่แต่ไม่อยากพูดเดี๋ยวเขาจะมาหาอีก
ซ้ำแหละ ทันทรันทันทรัน
โอ้ทำไมหัวแหลมๆ
เฮ้ย อ้าว ย
โอเคอูยู่
เนี่ยเดี๋ยวมันต้องเป็นคู่กันแล้วล่ะ
ใช่ต้องมันคู่กันแล้วแหละยูมาแล้วก็ต้อง Shinobu สิ
<laughs>
ไม่บอกเลยว่าเราชิปใคร
ชิปเยอะ
ชิโรบุไหมหนึ่งสองสาม
สุโกยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้โหวันนี้ได้คู่กันด้วยไหม ยูซังแล้วก็นี่ยูชิโร่กับ
อ๋อว่า
ทามาโยซังนี่เห็นไหมเห็นไหมเป็น่คู่กันมา
มีแต่เป็นคูๆนะคะ
โอเค
ประทับใจมาก
complete เดี๋ยวไปหาซื้อ
ได้ครบหมดเลยนะนี่น้องเนซุโกะพี่ก็ได้นะบอกเลย
ใช่ ใช่ แค่ยังเหลือของมิซึบิ
อืม
กับเนซุโกะยังไม่มาเฉยๆ
โอเค วันนี้ complete จริงๆอาหารมาแล้ว เย
ถึง้ตาโคลีมาแกะกล่องมารีวิวด้วยกันนี่มีคน
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้เล่น Ichiban Kuji และ
ดูดิ
<laughs> มาดูรางวัลใหญ่ของเรา
ได้สองตัวเลย
ก็ ใช่เป็นรางวัลที่ A นะคะ A โช
เอโชค่ะ
เขาจะมี A B C D E F G เนาะอันนี้ A
ใช่
แล้วก็ต่อไปเป็น D ก็จะเป็น 2อันนี้แล้วก็
B C ไม่ได้เพราะว่า C เป็นของ EU
เป็น Q เนาะแล้วก็ B ก็เป็นเนซุโกะ
D D มีไหม
D มีอันนี้
D E
E แล้วก็ F แล้วก็
F
G
G E โอเค
ก็คือ10อันนะคะ
มา
มาแกะกันดีกว่า
เรามาแกะกล่อง
อันนี้เป็นพวงกุญแจ ลุ้นกันดีกว่าว่าได้ใคร ตื่นเต้น <laughs> มือก็ยังสั่นตอนจับก็สั่นมากมาแล้วจ้าหนึ่งสอง ชุบ
เนซุโกะจ้า
เนซุโกะจัง
แลกกับพี่ไหม
เอ้ยได้นะได้นะ
แลกใครล่ะ
นั่นสิของพี่มีสองคนของพี่เป็น
โอ๊ยไอ้เซนอิจิไง เอาเซนอิจิไหม
ใช่ ได้แลกกับเซนิสึละกันนะ
โอเค โอเคโอเคโอเคเย้ ได้แล้ว ต่อไป
ต่อไปสามอันนี้แบบมันเยอะมากเลยเนาะแล้วก็
ของอยากได้ใครอยากได้ใคร
ลุ้น แน่นอนว่าต้องอิโนสึเกะนะคะ
คนเดียวเลยเหรอ
ที่เหลือก็ใครก็ได้นะเอาอิโนสึเกะละกัน
โอเคมาสามกล่องอีโนะต้องมาสักตัวดิ
มา มันต้องได้บ้างแหละ ซึเกะอิโนซึ เกะ เฮ้ย ทันโทรันทันทัน ไป
เอา
แล้วนะ อันนี้ไม่เห็นเลยนะคะโอเค
หนึ่งสองสาม
สองสาม ขอบคุณพระเจ้า ในที่สุดก็ได้น้องเลย
โอ้โหวันนี้ดวงดีจัง
ดวงดีมากปกติไม่ดีขนาดนี้นะดวงเนี่ย
โอ้โหดูดิมากล่องสุดท้ายกล่องสุดท้าย
มา โอ้ยมองไม่เห็นโอเคมือสั่น
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยแต่มันเป็นแก๊งเขา
เฮ้ยน่ารัก ดูดิ
ขาดคุณทันจิโร่นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามี
ใช่ นี่ไงนี่ไงทันจิโร่
ทันจิโร่แล้ว
ครบแก๊งแล้ว
ครบแก๊งเลย
อุ้ยดีมาก
ดีใจ เย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซื้อ
้
Nezuko ต่อ
โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้แล้วกันว่าเราได้ครบเซตโอเค เย
มา
้
รีวิวเราอันเนี้ยก็
โอเคจบแล้ว
จบเนาะเดี๋ยวเราไปร้านเกมกันต่อ
โอเคเย้ ตู้นี้นะคะเราให้พี่ตุนีช่วยเพราะว่าเรา จับไม่เก่ง
มันลงไม่สุดอ่ะ
อันนี้มีอิโนสึเกะกับเซนิสึตอนที่หัวยังไม่เหลือง
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านเกมแล้วนะคะ
ร้านเกม โอ้ยใกล้แล้วล่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> เหตุการณ์ที่ถ่ายไม่ทัน
เหตุการณ์ไม่ทันแต่ได้แล้ว
มากับดวงจริงๆอะวันนี้
อันนี้คนนี้ได้เองนะแต่ตอนที่มาตกอ่ะไม่ได้ถ่าย
มากับดวง จริงเสียดาย
จะได้มาก
ทั้งหมดพันเท่าไหร่อ่ะเกือบ
900 900
ก็เราไว้900ได้
900นี่ได้เนอะ
เฮ้ยดีใจมาก
เดี๋ยวไปดูวันอื่นต่อ
600ได้มั้ง
เอางี้ค่ะ ตกนี่ตกนี่
ต้องตกแล้วอ่ะ
เอ้า
อ้าวอะไรเนี่ย
ทำไมเข้าไปคืนอ่ะ
แต่อันเนี้ยคืออยู่ตรงทันจิโร่เลยตอนนั้นทันจิโร่เราแบบมาหน้าเลยเนาะ
เอ้า
อ้าวกลับ <laughs> เอาไม่ได้แล้วล่ะ
มาอีกครั้งสุดท้ายไม่ได้ก็ไม่เอาละ
อ่ะ
เมื่อกี้มันควรจะตกแล้วนะ
โอ้
นี่ไง
นี่ไง finally ครับ ถือว่าถั่วๆกันกับทันจิโร่เมื่อกี้นะ
อันนี้ค่ะให้คนนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ เย้
ทีนี้เราก็ไป
ไป
ชินจู
ซื้อของของเรากัน
แต่ว่าวันนี้เราคงจะปิดคลิปตรงนี้แหละเนาะสำหรับการไปเล่น Ichiban Kuji มาวันนี้สำหรับ Ichiban Kuji วันนี้ก็คงจะหมดแค่นี้ งั้นเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าถ้ามีอีกเนาะ
คิดว่าต้องมีอีกแน่นอนเพราะว่ารอบนี้
ต้องมี
character ยังไม่ครบนะ
ไปเล่นเอาของอะไรนะอิโนสุเกะ
ใช
วัน่นี้ก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย